สวัสดีค่ะ พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องถ่ายให้เบิ่งแล้ว คนถามว่าบักหลามาไปมาไปมาไป เจอตัวจริงแล้วนะคะ
ไว้เราบอก เพิ่งไปผูกไปอันนี้ก่อนไปจัดนี่ก่อน
เอาเออเอา
จัดนี่ซอยเพิ่นมื้อนี้ มันนี่
ฝนสิตกห้ำหัวเอาเด้นั่นฟ้าวไป
เอาเป็นหยัง
เบิ่งเนี่ยฟ้าแลปื้อๆอยู่
ว่าตกดอก
นี่เด้แม่แรงมาแล้วนี่แม่แรงหิวอันถุงเหลืองๆอยู่นี่
แม่เลี้ยงสกัดแล้ว ผู้จัดการพูดว่าสี่ล้านเดี๋ยวแล้วนี่ผู้จัดการว่า
ฮะ
มาแล้ว
ให้บีบอกว่าซื้อล้างเตี่ย เตี่ย น้าบอยซื้อล้างเตี่ย
เปียพูดว่าคือลัง
มาซื้อร้านยังไงบ้างแม่นี่
ลังหยัง
ถุงมันขาด
ใส่อันนี้บ่
แม่น
ใส่เฉพาะถุงมันบ่ ซื้อลังน้อยๆมาแล้วก็พับดีๆ
ลังน้อยๆเอา
พับไปเลยบอกนี่เนาะ
แม่นของไอ้ฮอดก็ลังน้อยๆลังน้อยๆหนึ่ง
นี่เด้อค่ะมาแล้ว ถามมาบักหลามาไปบักหลามาไป
เต้นหมอแห้งมือนี่เต้นหมอแห้ง เรียน
เหมาะสะดวก คือว่าไปกลางหมู่ทางสั่นล้อพุ่นเขามาเหมาะนั่น
อ๋อ
กลางเทิงหันเลยแม่ว่า
คือแต่งตัวข้างในละออกเล่นวะ
แม่น แม่น
มัดดี
สิบ่แก้จักเที่ยคือจั่งใดมามัดคักคักแน่แท้
มัดไปเอาไปแจกสงกรานต์
เอาไว้แจกแต่ปีใหม่
ฮะ ฮะฟ้าวสิได้นั่นนะหมู่ให้สิได้นั่งนำหมู่เดี๋ยวคุมแก้แต่อันนี้อยู่นี่ เพิ่งฟื้น เอา
อันนี้ปูนบ่
ต้องฟ้าวถ่ายฟ้าวลง เดี๋ยวกระเทยมาหลายลงบ่ได้
ผู้ใดก่อน
นี่มันนี่เขาสิใส่รูปนี้เด้อค่ะ
กระเทย
ใส่สองรูปเลย
ใส่สองรูปเลย
สองรูปเลยค่ะ
คุณฟังเลยออกเขากลาง
เสียนใจออกบ่คะ เสียนใจออกบ่ลูก
ดูหนังด้วยค่ะ
มาปิดมิดชิดเสียนใจออกบ่
อ๋อ
เอามัน ศิลปินเนาะ
ฮะ
เอาใส่สองรูป
ฮะ หาแข็งในนี่เพื่อสิเหลียวเห็น
เอาเพิ่นนี่ฟูลงมานานหน่อย
หูสองคนลูก
โอ้ฝนมาแล้วเด้อน่ะ
ฝนมาแล้ว
บ่ต้องห่วงค่ะ
มันสิปิวเด้
มานายับเต้นไปใส่พุ่น ใส่ต้นไม้แล้วก็ผูกให้ต้นไม้ไว้ใส่เต้นปิวเลย หันแมน
บ่มันสิน้ำมันสิไหล เฮ็ดจังได
อุ้ยเต้นในห้องยูเสร็จแล้วมันคือ
เห็นบ่นี่แหละข้อเสียของการมีเต็นท์นะครับพี่น้อง ข้อดีก็คือเป็นส่วนตัวนะครับพี่น้อง แต่ว่าข้อเสียก็คือนี่แหละ ยามลมมานะครับ มานะเอาเต็นท์ลงก่อนลูก ผู้หนึ่งเอาลงผู้หนึ่งเอาขึ้นบัดนี้พี่น้อง เอาลงก่อนมันสามารถสิลมพัดปลิวไปแม่น ยังมันจะยกขึ้น นี่บักหลาใส่นี่ไหมลูก นี่เอาเสียก็มาใส่นี่
ง่ายคนละมั้ง
นั่นเห็นบ่ นี่แหละพี่น้อง อยากจัดเองมือเดียวฝนฟ้ามาเลย
ว่าแล้ว เบิดเลย
แม่น
เนี่ยมันคือกางเกงกระดูก
อุ้ยย่อยแล้วค่ะพี่น้อง
สาดติดลมบอก สารไม่เปียกเนาะ
อย่าฝ่าปัว ย่อยแล้ว
ต้องหาเนี่ยมาต่อ
ลงก็มีหลาที่จะตกแห้งเลย
บ่ท้อใจแท้เนาะ
ที่อยู่ใต้หนองน้ำนี่
ลมมันยิ่งแรงทีนี้ยิ่งใกล้หนองน้ำมันไม่มีที่นี่ อะไรจะเฝ้าปูไหมลูกเข้าใจบ่แอมไปซื้อๆจะเฝ้าปูเพราะว่าคันปูปุ๊บ แจกนางบ่ได้คือเก่า มาแล้วนะครับพี่น้องตากฝนระเบิดนั่นเคย
เห็นบ่นี่ถ้าจะเอาไปซื้อนี่มันจะใส่นี่แนวตอกเส้น
ต้องถามพี่กุ้งไหม
มีคุณเราไปจุบของผู้ใดมาบ่
ล้างตาพุ่ม เราก็พ่นมาจากล้าง
นี่เด้อค่ะพี่น้อง มีคนมาบักถามหาบักหลามาไปมาไปเพราะลงคลิปตั้งแต่ มาฮอดแล้วแหมนี่เด้อค่ะมาแล้ว ถ่ายให้เบิ่งหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งแล้วก็พากันเบิ่งนะคะ บ่เบิ่งเซาถ่ายเด้อบัดนี้ โอ้ <laughs> บ่เบิ่งเซาถ่ายเด้อบัดนี้ โอ๊ย เซาตกท่อ
เพิ่งโตพอเฮ็ดอย่างเดียวก่อนน่ะมื้ออื่นนอนก่อนดีกว่า
บ่ตัวบ่ว่าเด้อแต่ว่าจะล้ม
บ่อย่าตกเลยค่ะ
ภาพตก
อย่าตกเลยค่ะฟ้าวเต้นฟ้าวแล้วฟ้าวหนี ฟ้าวไปงานใหม่นะคะ
มันมีก้อนก้อนเดียวกันนี่ตัวนี้ บ่ก้อนผมเลย
ไปอยู่นี่หนู มานี่ก่อนมานี่มานี่แตง
เอามาไม่ได้หนาวเลยบัดนี้
เก็บใส่ละอันนี้ประกอบไปก็ทำให้เปียก
นี่บอกแล้วว่าจะเฝ้ายายเหนียวมานี่ แล้วก็เปียกนั่งบ่ได้คือเก่านี่เห็นบ่นี่ นี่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  ยายมาถือฝนแล้วก็เปียกนั่งบ่ได้เดี๋ยวบัดนี้เก็บไว้ก่อน โอ๊ย หลังแม่เปียกหมดแล้ว สิไปปลุก ว่าสิย่างมาเบิ่งลังแล้วก็สิไปปลุกคุณครูไกร
ขอว่ามันก็ได้
แม่นมก็เห่าบ่ทันเซาอยู่พี่น้อง
แต่ว่าพวกมือเดียวแต่ก็ตกแล้วเนาะไปยืดทั้งรถตัวเก่ากัน
ไปอยู่เทิงรถไปมันสิไข้ ไปอยู่เทิงรถไปคนตก
ไปจังใด
เข้าตัวก็จังลงมาบ่ดีเอาเสียงไว้เปียกบ่ได้ใส่น้ำมูเลย
อันนี้มันดีไฟนี่ผมเจอมันบอก
แม่น
ของเขาอยู่นี่เนาะ
เปียกบ่ได้ใส่น้ำบ้านน้ำเมียงเขาเด้ ไปอยู่เทิงรถไปมันสิไข้ไป
ไปจังใดฝนตก
เรียนพาไปรถตัว เห็นบ่นั่นเปียกแล้วฟ้าวปูหลายเห็นบ่
เดี๋ยวเก็บสาร
ยามนั่งก็เปียกอีกคือเก่านี่เชื่อแม่บ่ เชื่อแม่โลดนะแม่เกิดโดนแล้วโอ้
เขาก็เลยนั่งพื้น
เพราะว่าแม่เฒ่าแล้ว
เอา อีผมว่าแม่เฒ่า อีนี่ปากบ่ดีให้
พยายามเต็มกับผิวดี
แม่บอกแล้วให้มาใส่นี่นี่นี่มาที่ต้นไม้ก่อนมื้อนี้มื้อหลังจังหาแนวมาตอก
แรง ไปหาเสือกไว้ในเรื่องไอไป ที่มีบ่ล่ะ
ใช่แล้ว
มัดจักอันหนึ่งก่อน
แม่นี่มาจองใส่นี่
ไปแล้วไปแล้ว
บ่ได้ให้อีพลมายืนจับไปดอกมันสิปลิว บ่ต้องเต้นดอกโพดมื้อนี้เพราะว่ามายืนจับเต้นโลด
<laughs>
มายืนจับสองขาไว้จังซี่
บ่ ให้มันอ่ะบ่ต้องเต้นดีกว่า
แม่น บ่ให้อีโพดแต่มายืนเต้นดอกมันเต้นอยู่เทิงดาวอังคารพู้นดอก แม่ว่าอีหลีได้โพดหนูลาค่ะคุณครูถามว่าลาทำไมคะมายืนจับเต็นท์ค่ะว่าจั่งซี้ เต็นท์จะปลิวว่าจั่งซี้
เวลาค่ะใช่ไหมเจ๊จะปิว
อุ้ยบ่ได้แล้วนี่
นี่แหละครับพี่น้องข้อเสียของการนั่งเต็นท์นะว่าข้อดีก็คือเป็นส่วนตัวนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือยามลมมาแต่มันก็บ่ได้ลมซุมื้อดอก
แม่น
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาต ไปหลบภัยก่อนนะครับพี่น้องว่าเปียกไปแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะผู้จัดการตัวดีสวัสดีค่ะ <chuckles>